ที่สวนทุเรียนสุภัทรชนนท์นะครับที่อำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนครเฮานี่ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เฮาอยู่สวนทุเรียนสุภัทร
สุภาพ
ชนนท์ ที่ ดงพระเจ้าอำเภอสวาอำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนครอยู่กับน้องหยังก่อนล่ะ
มิ้นค่ะ
น้องมิ้นนะครับเจ้าของสวนเนี่ยครับ สวนนี้มีพื้นที่ประมาณสักหกเจ็ดไร่นะครับ มีทุเรียนที่ปลูกได้ผลมาแล้ว ตอนนี้หาหกปี ตอนนี้ถือว่าเป็นปีที่สามเนาะ
ค่ะปีที่สามที่ขาย
ปีที่สาม ที่ได้ขายครับ นี่ครับเป็นทุเรียนพันธุ์
หมอนทอง
หมอนทองล้วนๆครับตอนนี้อันนี้เป็นรุ่นแรกรุ่นสองเนี่ย
รุ่นสองค่ะ
หมายว่ารุ่นแรกไม่ได้ผลบอกเฮ้ยจังไหนขายไปแล้ว
ไม่ ไม่ค่ะ รุ่นแรกจะเป็นมันเป็นบางต้น
อืม
มันมันไม่ออกพร้อมกัน
นี่ครับ ก็ถือว่าดกอยู่ อ่า
ค่ะ
ก็ถือว่าดกต้นหนึ่งก็อยู่ประมาณ บ่ต่ำกว่าสิบถึงยี่สิบเนาะ
ค่ะ
แล้วเท่าที่ผ่านมา รุ่นแรกที่เอาไปนี่เป็นยังไง เนื้อดีอะไรดีหมดเหมือนเดิม
ใช่ค่ะเหมือนของภูเขาไฟ
เพียงแต่
เนื้อแห้ง
อ๋อ อันนี้เข้ามาจากต้น ภูเขาไฟเลย
อ๋อค่ะ
เป็นบ่บ่ต่างกันเลย
ไม่ต่างกันค่ะ
อ่า เดี๋ยวพาอย่างเบิง ท่านผู้ชมครับตอนนี้เฮาพาพี่น้องมาเบิงสวนถือว่าตอนนี้ในสกลนครน่ะน่าสิมีสวนนี่ยังสมบูรณ์ที่สุดเนาะ ที่ที่ลุงแอดพาไปเมืองเด้อครับ ตอนนี้เฮายังบ่ยังเปิดสวนบ่ได้แม่นบ่
เป็นเข้าชม เข้าชม เข้าขอความรู้น่ะได้ตลอดจ้ะ
อ๋อหมายว่ามา
ยัง
มาศึกษาได้ตลอดเวลานะครับ
ค่ะ
จากน้องมินบอกว่าจังสันแต่ว่าไอ้ที่เปิดสวนขายนี่
ยัง
ยังเนาะ
ค่ะ
นี่ต้นนี้ดกหลายๆพี่น้องนี่ บ่ต่ำกว่าเศร้าหน่วยนี่ อันนี้ต้องอีกประมาณเดือนไหนเนี่ย
ประมาณอีกหนึ่งเดือนค่ะ
อีกเดือนหนึ่งเดือนถ้าฝนตกอะที่ซาไปเรื่อยเนาะ
<laughs>
ตามสูตรของมันแม่นบ่ มันเหมือนว่าบ้านเราเรียกว่ามันมัน มันขึ้นตัวเนาะ
จ้ะ
แต่มันดีนะครับ อ่า เขาเรียกว่าขยายเวลาขายไปเรื่อย ของบ้านเฮานี่ออกซ่าก็ของจันทบุรีแม่นบ่
ใช่ค่ะ
เออมันก็ดีเด้อพี่น้องไอ้มา ไม่ต้องสนใจ อีกจักเดือนหน้าเนี่ย ก็ประมาณกลางเดือนพี่น้องหรือว่า นี่ละช่วงนี้แหละประมาณวันที่สิบแปด สิบเก้าเดือนหน้านะ มากินทุเรียน สวนทุเรียน แม่สุภัทรชนนท์อ่านว่าจังสันโลดอยู่อำเภอซองดาว จังหวัดสกลนครเฮาหรือที่เรียกว่า ดงพระเจ้านะ อันเขียวๆนี่คือน้ำเขาพักน้ำบ่
ไม่ค่ะ อันนี้เขาเล่นสงกรานต์
เอา <laughs> โอ้ยมีลูกมีเต่ามาเฮ็ดมองเล่นสงกรานต์พ่อนี้พี่น้องนี่ นี่ ป้า <laughs> ให้ลูกหลาน นี่คนมันห่อนครับ ปีที่แล้วต้นนี้ตัวดกยังดกคือเก่าอยู่เนาะนี่เนาะ นี่ต้นนี้ถือว่าดกคือเก่าพี่น้องเนี่ย ยังถือว่าสุดยอดสำหรับพื้นที่สกลนคร สวนทุเรียน อำเภอสองดาวแห่งนี้นะครับ
ล็อตแรกจะเป็นล็อตนี้ค่ะ
โอ้ นี่ นี่บ่ มือรถ พร้อมที่ อีกจักมือได้เนี่ยคือพ่อกินแล้วก็มี
ค่ะจะตัดว่าว่าสิ้นเดือนแต่รุ่นนี้มันมีสี่ร้อย
รุ่นสิตัดมือนี่มีอยู่บ่จักหน่วย
ก็หนาจะมี
เอา <laughs> โอ้ยนี่ครับ นี่สุด
นี่คือล็อตแรก
ล็อตล็อตแรกนี่กำลังงามเลยครับนี่ หน้าที่อีกจักมือนี่รุ่นนี่
สิ้นเดือนค่ะ
สิ้นเดือนเลยนะพี่น้องไอ้ผู้ใดมาซากัน จองทางอินเทอร์เน็ตนะจ้างไอ้เฟซบุ๊กก็ได้ครับ สวนทุเรียนสุภัทรชนนท์ นะจองเอาเด้อ จองแล้วก็จองทับปากบ่ค่อยอยากได้เด้อพี่น้องเอ้ย ต้องมีเงินมีหยังจำได้เด้อ พวกนี้เขามาที่หลังเขาเงินจ่ายปุบปับเลยอู้หน่วยใหญ่ครับพี่น้อง หน่วยหนึ่งประมาณจากโลหนึ่ง
สามสี่โลค่ะ
สามสี่โลนะครับเขาถือเขาขายราคาเท่าไหร่
ตามท้องตลาด
ตอนนี้มันกะทิตกเขาเขาออกซ่ากะทิขึ้นจากน้อยเนาะ
ค่ะ
ก็อยู่
ตัว ยี่ร้อยห้าสิบ
เออประมาณร้อยห้าสิบเนี่ยครับพี่น้องบ่แพงดอก นี่ ทุเรียนบ้านเฮางามๆนี่ ถามว่าบ้านเฮานี่ในพื้นที่นี่เห็นว่ามีอีกสวนบ่
เป็น มีค่ะ
ใหญ่บ่แต่บ่ใหญ่ส่ำเฮาบ่
เป็นสวนที่ออกลูกแล้วหน่อยเลย เลยของเราไปอีกประมาณห้าร้อยเมตรค่ะแล้วเลี้ยวขวาขวามือ
อยู่ซ้ายขวาอืม ก็คือกัน
เหมือนเหมือนกันแต่ว่า
เหมือนกันเนาะ
แต่ว่ามันก็จะเป็นการดูแลไม่เหมือนกันมันก็จะเป็นประมาณก็ก็สวยอยู่ค่ะก็ได้ลูกออกออกลูกเหมือนกัน
อ่า อืม นี่ครับมีสองสวนนะครับอยู่พี่น้องแต่ว่าสวนนี่เนี่ย
จ้ะ
เพิ่นเพิ่นดังมาก่อนแล้วผู้ใดอยากมาสนับสนุนพี่น้องบ้านเฮาอยากกินทุเรียนบ้านบ้านเฮาครับ ว่าลุงแอดประกันเลยว่า บ่แพ้ ของทางอื่นแล้วครับ เอาขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ